สวัสดีเพื่อนพ้องทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าจะขอเล่าเรื่องราวเล็กน้อย เกี่ยวกับตำนานที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้ที่ประเทศไทย ณ ดินแดนเพชรบูรณ์ เรื่องนี้คือเรื่องของพญานาคหิน ที่ชื่อเสียงของมันได้ขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศแล้ว มีผู้คนมากมายที่ได้เห็นด้วยตาตนเอง หลายคนเดินทางไปเยี่ยมชม และอีกไม่น้อยที่ยังคงพูดถึงเรื่องนี้อยู่ทุกวัน คำถามใหญ่ก็คือ เหตุใดพญานาคจึงปรากฏในรูปของหินเช่นนี้ มันเป็นความจริงแท้หรือเพียงภาพลวงตา บรรพบุรุษของเราเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งใด ๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ย่อมมีเหตุมีผล ไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้ที่มา พญานาคหินที่เพชรบูรณ์ก็เช่นเดียวกัน มันมีโชคชะตาของมัน มีเรื่องราวของมัน และยังมีกฎแห่งสวรรค์ที่จองจำมันไว้ในรูปก้อนหินณที่แห่งนั้น ดังนั้นขอเชิญทุกท่านนั่งลงอย่างสงบ ฟังเรื่องเล่าที่ข้าพเจ้าจะถ่ายทอดให้จบ เพราะนี่มิใช่เพียงเรื่องเล่าเพื่อความเพลิดเพลิน หากแต่เป็นคำสอนที่สอดแทรกไว้ เพื่อชี้นำให้เราเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตและกฎแห่งฟ้า
ตำนานพญานาคหินเพชรบูรณ์ เหตุการณ์นี้สร้างความฮือฮาอย่างมาก หลายคนเล่าว่า เดิมทีลำห้วยสายนี้ ไม่เคยมีก้อนหินที่มีรูปร่างคล้ายหัวงูใหญ่อยู่เลย แต่แล้ววันหนึ่ง หญิงสาวสองคนกลับได้เห็นสิ่งประหลาด ก้อนหินที่มีลักษณะเหมือนพญานาค ปรากฏขึ้นราวกับจากความว่างเปล่า ผู้คนบางกลุ่มกล่าวว่า พญานาคหนุ่มผู้นี้อาจปรากฏกายขึ้น เพื่อจะมากัดกินหญิงสาวทั้งสอง แต่สวรรค์ไม่อนุญาต จึงลงโทษให้เขาแปลเปลี่ยนเป็นหินอยู่ตรงนั้นด้วยความเจ็บช้ำใจ แต่แท้จริงแล้วอาจไม่ใช่อย่างที่ผู้คนเข้าใจ เพราะความจริงคือ พญานาคหนุ่มผู้นี้มิได้มีเจตนาร้าย เขาเพียงแค่หลงรักหญิงสาวทั้งสองมากเกินไป จึงออกมาเพียงแค่แอบมองจากระยะไกลเท่านั้น ทว่าเพราะยังอ่อนด้อยไร้ปัญญา เขาไม่รู้จักวิธีแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อเข้าใกล้ จึงทำให้เหตุการณ์ผิดพลาดไป เมื่อเผลอทำผิดพลาด เขาจึงยอมเปลี่ยนร่างเป็นหินด้วยตนเอง แต่ในส่วนลึกของหัวใจกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และโทษตนเองอย่างใหญ่หลวง เพราะไม่รู้จักใช้สติปัญญาและพลังที่มีอยู่ให้ถูกทาง จริงๆ แล้ว เขาไม่ได้อยากเป็นหินตลอดไป แต่หากเผยร่างเป็นนาคแท้ๆให้หญิงสาวเห็นตรงๆ หญิงสาวย่อมต้องตกใจสุดขีด กลัวจนสิ้นสติ อาจถึงขั้นขวัญหาย จึงเป็นเหตุให้สวรรค์ต้องบังคับให้เขากลายเป็นหิน หากมิเช่นนั้น พญานาคหนุ่มอาจถูกฟ้าผ่าลงโทษตายอย่างสยดสยอง ดังนั้น เขาจึงยอมกลายเป็นหิน และจำต้องอยู่ณที่แห่งนี้ไปอีกเนิ่นนาน อายุไขและกาลเวลาของพญานาค ในคติความเชื่อของชาวบ้าน พญานาคหนึ่งตนมีอายุยืนยาว ตั้งแต่ ห้าร้อย ปี แปดร้อย ปี จนถึง หนึ่งพันสองร้อย ปี พญานาคเองก็มีความแก่ชรา หรือสิ้นอายุไขเช่นเดียวกับมนุษย์ การนับอายุในโลกของพญานาค แตกต่างจากโลกมนุษย์ หนุ่มสาวพญานาคจะถือว่าโตเต็มวัย ก็ต่อเมื่ออายุครบ ห้าสิบ ปี ในโลกของพญานาค หนึ่งวันเท่ากับหนึ่งเดือนของโลกมนุษย์ หนึ่งเดือนของพญานาคเท่ากับหนึ่งปีมนุษย์ หนึ่งร้อย ปีในโลกพญานาค เท่ากับ หนึ่งพัน ปีมนุษย์ ดังนั้น พญานาคที่เพชรบูรณ์ยังถือว่าเป็นเพียงนาคหนุ่มเท่านั้น เขาจำเป็นต้องถูกจองจำณที่แห่งนั้น เป็นเวลายาวนานไม่น้อยกว่า หก เดือนถึง หนึ่ง ปีของพญานาค ซึ่งหากเทียบกับโลกมนุษย์แล้ว นั่นหมายถึง หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ในระยะเวลายาวนานนี้ มนุษย์หลายรุ่นจะล้มหายตายจากไป อาจต้องรอถึงรุ่นที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม จึงจะถึงวันปลดปล่อยพญานาคหนุ่มออกจากคำสาป บทลงโทษและอนาคต เพราะเขาได้ทำผิดกฎแห่งฟ้าและแผ่นดิน ออกมารบกวนมนุษย์โดยพลการ แม้หญิงสาวทั้งสองจะไม่ใช่คู่ครองของเขา ฟ้าก็ยังต้องลงโทษให้เขาถูกกักขังอยู่ณที่นั้น เมื่อถึงวันหมดเวรหมดกรรม สายน้ำใหญ่ของลำห้วยนั้นจะเอ่อล้นและไหลเชี่ยวอย่างไม่เคยมีมาก่อน นั่นจะเป็นสัญญาณว่าเขาได้ถูกปลดปล่อยแล้ว แต่กว่าถึงวันนั้น มนุษย์รุ่นปัจจุบันคงสูญสลายไปหมดสิ้น เหลือเพียงเรื่องเล่าตกทอดเป็นตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ หัวใจของพญานาคหนุ่ม แม้ภายนอกจะกลายเป็นหิน แต่ดวงใจของเขายังเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด เขาไม่ได้เป็นนาคชรา เขายังเป็นเพียงนาคหนุ่มที่ขาดความรอบคอบและปัญญา พลังอำนาจของเขายังคงอยู่ และน่าหวั่นเกรงยิ่งนัก ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้ เว้นเสียแต่พระภิกษุ หรือผู้มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่อาจสัมผัสได้ ดวงวิญญาณของพญานาคหนุ่มยังคงร่ำไห้อยู่ในก้อนหินทุกค่ำคืน เพียงแต่หูมนุษย์ไม่สามารถได้ยินเสียงนั้นเลย สรุป นี่คือตำนานของพญานาคหินแห่งเพชรบูรณ์ เรื่องราวของนาคหนุ่ม ผู้ใช้พลังโดยไร้ปัญญา เผลอทำผิดกฎฟ้า จนต้องถูกสาปให้เป็นหินชั่วกาลยาวนาน เรื่องราวนี้คือคำเตือนใจแก่มวลมนุษย์ว่า ไม่ว่ามีอำนาจยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ไม่อาจฝ่าฝืนกฎแห่งฟ้าได้
ผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวไว้ว่า ปีนี้เป็นปีนาค ปีงู ดังนั้นทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับนาคย่อมมีพลังมากกว่าปกติ พญานาคที่เพชรบูรณ์นี้ก็เช่นกัน เพราะเป็นช่วงเวลาที่อำนาจของเขากำลังสูงสุด จึงเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมาให้ผู้คนได้เห็น แต่เพราะพลังของเขามีมากเกินไป จึงไม่อาจควบคุมตนเองได้ เขาอยากออกมาพบปะกับผู้คน อยากเข้าใกล้หญิงสาว แต่เขาไม่ได้คำนึงถึงกฎแห่งสวรรค์ ซึ่งได้กำหนดไว้ว่า นาคและมนุษย์ไม่อาจครองคู่กันได้ หากนาคไปข้องเกี่ยวกับมนุษย์ ย่อมนำมาซึ่งความตายและหายนะ นี่ถือเป็นความผิดใหญ่หลวง สวรรค์จึงลงโทษเขาให้กลายเป็นหิน ข้อคิดสอนใจต่อมนุษย์ พญานาคเรื่องนี้กำลังสอนเราว่า ไม่ว่าคุณจะมีอำนาจมากเพียงใด ก็ไม่อาจหลีกหนีกฎสวรรค์ได้ ไม่ว่าคุณจะมั่งคั่งเพียงใด สวรรค์ย่อมจับตาคุณอยู่เสมอ มนุษย์เราควรดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตน เคารพทั้งกฎฟ้าและกฎโลก พญานาคนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เขามีพลังยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือธรรมดา แต่สุดท้ายกลับตกอยู่ในความทุกข์ เขาต้องร้องไห้อยู่ในก้อนหินทุกค่ำคืน เพียงแต่มีมนุษย์คนใดไม่ได้ยินเสียงนั้นเท่านั้นเอง คุณประโยชน์ต่อประเทศไทย แม้จะถูกสาปให้กลายเป็นหิน แต่พญานาคนี้ยังสร้างคุณประโยชน์ได้ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมาเยี่ยมชม ถ่ายรูปและเรียนรู้เรื่องราว รัฐบาลได้รับรายได้จากการท่องเที่ยวเพื่อนำไปสร้างถนน โรงเรียนและร้านค้า เปรียบเสมือนพญานาคองค์นี้กำลังชดใช้หนี้ให้แก่แผ่นดินไทย และเมื่อถึงวันที่เขาหายไป นั่นหมายความว่าเขาได้ใช้หนี้หมดสิ้นแล้ว ข้อคิดถึงผู้ฟัง เพื่อนฝูงและพี่น้องทุกท่าน เมื่อเราได้ฟังตำนานเรื่องนี้แล้ว ขอให้เก็บไว้เป็นบทเรียนสอนใจ การใช้ชีวิตของเราควรเป็นเช่นนี้ มีความสุข ความรัก ความหวังได้ แต่ต้องรู้จักขอบเขตและเคารพกฎฟ้า อย่าทำเหมือนพญานาคที่แม้จะมีพลังมาก แต่กลับตกอยู่ในความทุกข์ จงใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้ม ความสุข และความเคารพ แล้วเราจะได้อยู่ยั่งยืนนาน ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฟังตำนานในวันนี้ นี่ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่คือคำสอนที่จะนำพาชีวิตเราไปข้างหน้า